คลิปนี้เรามาดูอำเภอปากช่องจังหวัด นครราชสีมาและโคราช ตรงนี้เรามาจาก ตำบลซับสนุน ปากช่องนี่ก็เป็นอำเภอที่คนรู้จักดีนะครับ เมื่อคุยถึงปากช่องนึกถึง เขาใหญ่นะครับ และแหล่งท่องเที่ยวรอบๆปากช่องแถวหมูสี ปากช่องเป็นอำเภอที่ อากาศถือว่าดีครับ ภูมิก็ต่ำกว่า รอบๆนี้เพราะเป็นที่สูงแล้วก็มีใกล้ป่า จะมีลำตะคองไหลผ่าน ผลไม้ก็น้อยหน่าปากช่องนะครับ จากดีคือน้อยหน่าเพชรปากช่อง แต่นิยมมาซื้อ ที่ทำรีสอร์ทหรือที่บ้านพักตากอากาศเพราะอะไร เพราะปากช่องไม่ไกลจากกรุงเทพมาก บรรยากาศมีภูเขาสลับกับที่ราบ ก็จะเหมือน บรรยากาศจะเหมือนคล้ายๆภาคเหนือ นอกจากเป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งผลไม้ปากช่องก็เลี้ยงวัวนมเยอะที่สุดในประเทศไทย นะครับ แหล่งเลี้ยงวัวนมนะครับปากช่อง นอกจากนี้ต่อไปปากช่องก็จะมาง่ายขึ้นจากกรุงเทพ หรือจากที่อื่นเพราะว่าจะมีรถไฟความเร็วสูง ตอนนี้กำลังทำอยู่นะครับ ผ่านปากช่อง นี่ครับก็เห็นอีกมุมหนึ่งส่วนใหญ่ก็จะ คนจะไม่ผ่านเส้นซับสนุนนะครับ ปากช่องสมัยก่อนก็เป็น เขตดงพญาเย็นดงพญาไฟนะครับ เป็นเขตป่าใหญ่ ที่ต่อระหว่างที่ราบภาคกลางกับภาคอีสาน วันนี้ก็ ท้องฟ้าไม่แจ่มใสนะครับจะสลึมสลือหน่อย หมอกควันเยอะครับวันนี้ช่วงนี้ เราก็จะให้ดู การก่อสร้างรถไฟรางคู่และรถไฟความเร็วสูงนะครับ นี่ครับ กำลังทำ โครงสร้างอยู่
เลี้ยวขวา
ซ้ายนี่ครับเป็นรถไฟความเร็วสูงนะครับ ข้างล่างก็เป็นรถไฟรางคู่ โอ้ทำเร็วนะครับ ปากช่องในแง่จิตการพัฒนานี้พัฒนาไปไกลมากครับเมื่อก่อนเป็นแหล่งรับซื้อพืชไร่ ก็พัฒนากลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งเลี้ยงปศุสัตว์ ต่อไปก็ถ้ามีรถไฟรางคู่มา ก็ขนส่งสินค้าได้ง่ายขึ้นรถไฟความเร็วสูงก็ลูกค้าจาก ประเทศเพื่อนบ้านเช่นจีนเช่นลาวอะไรนี่ก็จะมา ถึงประเทศไทยก็ต้องผ่านปากช่องก็เป็นแหล่งท่องเที่ยว อีกจุดหนึ่งที่สามารถแวะได้
อีก 500 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนเทศบาล 5
เราจะเห็นปากช่องอีกมุมหนึ่งนะครับอันนี้ พาไปเส้นที่คนที่ไม่เคยมาเท่าไหร่
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนเทศบาล 5 ไปต่ออีก 1.5 กิโลเมตร
นี่ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่พยายามสร้างนะครับเนี่ย สร้างเลียนแบบเมืองญี่ปุ่นเลย ก็มีว่าพักตากอากาศครับอยู่ริมเขาเนี่ยก็ดูวิวอากาศดีก็วิว สวยนะครับ ปากช่องก็ต่อจากมวกเหล็กนะครับ นี่ครับทางโค้งข้ามรถไฟ รางคู่แล้วก็จะมีรถไฟความเร็วสูง สร้างต่อหม้อ เนี่ยพัฒนาไปเยอะครับปากช่อง ผมว่าอีกประมาณสัก 5-6 ปีแถวนี้ก็จะแบบสมบูรณ์นะครับไม่ว่ารถไฟความเร็วสูงแล้วก็รถไฟรางคู่นะครับ นี่ก็เป็นมุมมองหนึ่งของปากช่อง ส่วนใหญ่ก็จะถ่ายตรงกลางเมืองที่เรามา
อีก 400 เมตร เลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนถนนเทศบาล 5 เลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนถนนเทศบาล 5
นี่ครับซอกซอยตรงนี้น่าจะเป็น
อีก 300เมตรเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข
สถานี
2422
ปากช่องเป็นเมืองร่ำรวยธรรมชาติ และการเกษตร
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข 2422 เดินทางต่อไปบนถนนหมายเลข 2422 อีก 1.5 กิโลเมตร ขับต่อไปบนถนนหมายเลข
นี่ครับ
2422 อีก 12 กิโลเมตร
เราก็จะเข้าตัวเมืองปากช่อง ส่วนใหญ่ถ้าคนมาทั่วไปนะครับ ก็จะออกเส้นบายพาสเลี่ยงเมืองปากช่องนะครับ ก็สะดวกในแง่ในการเดินทาง ถ้าเข้ามาก็จะติดช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะครับ แต่ช่วงกลางวันก็ยังวิ่งได้อยู่เรื่อยๆนะครับปากช่องมีจุดเด่นก็คือตรงเกาะกลางเนี่ยครับปลูกต้นไม้ไว้ดีมากครับเรียกว่าต้นคูต้นปีบก็ปลูกนะครับเราก็จะไปเจอแลนด์มาร์คข้างหน้าคือเขาแคนยินดีจะมีป้ายยินดีต้อนรับประตูสู่อีสานนะครับ เนี่ยครับรถก็ติดพอสมควรช่วงเช้านะครับช่วงนี้ 9:30 น.ถ้าไม่มีธุระในเมืองก็ ใช้เส้นเลี่ยงเมืองเลยครับ ตลาดชุมชนหนาแน่นครับปากช่องนี่ เคยดูภาพถ่ายเก่าเมื่อปี 2500 กว่าๆเนี่ย นิดๆเนี่ยมี ตัวเมืองเล็กครับแต่ปัจจุบันนี่โอ้โห เหมือนจังหวัดหนึ่งเลยครับปากช่องนี่ ตลาดก็อยู่สองฝั่งนะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นตลาดใหญ่ฝั่งขวาก็มีบ้าง ตลาดเล็กกว่านะครับส่วนใหญ่คนจะมาฝั่งซ้ายเพราะติดสถานีรถไฟปากช่อง โอ้ เนี่ยครับตลาดปากช่องอยู่ด้านซ้ายเนี่ยครับ ชมพูพันทิพย์หรือเปล่าเนี่ยครับเนี่ยบ้านนี้น่าจะชมพูพันทิพย์ หนาแน่นมากครับ การจราจรแล้วก็คนคึกคักครับ คนเข้ามาตลาดจับจ่ายซื้อสินค้า ชุมชนอยู่ด้านซ้ายขวาแต่ด้านซ้ายจะเป็นจุดหลัก มีตลาดหลายตลาดอยู่ ดูรถเยอะไหมครับโอ้เยอะมากครับ ถ้าไม่มี เลี่ยงเมืองนี่ก็รถเยอะกว่านี้เยอะครับ เป็นอำเภอที่คนอยู่หนาแน่นมากครับและการเกษตรอุดมสมบูรณ์น้ำท่า ดินนะครับพืชก็ปลูกได้ดี สัตว์ก็เลี้ยงได้ดีโดยเฉพาะวัวนม นี่ก็แยกไปลำพญากลางนะครับ ชุมชนก็ยาวมากครับปากช่องนี่ คนเยอะนะครับปากช่องนี่ ก็เป็นโรงทอกระสอบเป็นรับซื้อพืชไร่ ก่อนข้าวโพดที่ ใครปลูกเยอะก็ปากช่องก็เป็นแหล่งปลูกข้าวโพด ที่สำคัญของ ประเทศไทยเช่นกัน นี่ครับต้นปีบ ต้นคูนเนี่ยปลูกเกาะกลางได้ดีผมว่าได้ดีสวยครับ ตรงนี้ก็มีโรงพยาบาลปากช่องนานา ไม่ใช่ครับปากช่องนานา กรุงเทพปากช่อง ปากช่องนานาอยู่ด้านหลังเรานะครับอันนี้กรุงเทพปากช่องเป็นโรงพยาบาลเอกชน นี่แยกไปตำบลหนองสาหร่ายก็เป็นตำบลที่สำคัญของปากช่องเช่นกัน นี่นะครับ ข้างหน้าก็เป็นตลาดอีกตลาดหนึ่ง ตลาดนี้ก็ใหญ่มากครับของปากช่องนะครับ ใกล้เขื่อนก็จะมาแถวนี้แล้วครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่เจริญ นี่ตลาดตรงนี้นะครับ ตลาดสดมิตรภาพ เนี่ยครับดูรถ เยอะนะครับวันนี้ ตลาดสดมิตรภาพ เลยตลาดสดมิตรภาพมาก็เป็นชุมชน หนาแน่นอยู่นะครับ พอเลยนี้ไปก็เป็นทาง บายพาสนะครับนอกจากปากช่องมีเกษตรกรรมท่องเที่ยวอุตสาหกรรมเลี้ยงสัตว์แล้วก็ยังมีหน่วยงานทหารนะครับ กองพันสัตว์ต่างก็คือเลี้ยงสัตว์พวกม้าพวก ลาพวกร่อในการขนแล้วก็เลี้ยง กองพันสุนัขทหารก็มีนะครับ ตอนนี้ยังมีสรรพาวุธปากช่องด้วยนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นขอบเขตของ ค่ายทหารเป็นส่วนใหญ่นะครับ เนี่ยครับจะมีการเลี้ยง ม้าเลี้ยงราเลี้ยงร่อนะครับ ชื่อที่แท้จริงก็คือไม่ใช่ที่แท้จริงชื่อทางการ กองพันสัตว์และเกษตรกรรมที่2อ๋อ ต่อไปก็เป็นสรรพาวุธปากช่องนะครับก็ สรุปรีวิวปากช่อง เมืองที่อุดมสมบูรณ์ไม่ว่าเกษตร ปศุสัตว์ ท่องเที่ยวและมีอุตสาหกรรมแล้วก็ มีของ หน่วยงานราชการเช่นหน่วยงานทหาร หน่วยงานตำรวจนะครับก็ เอามาให้ ผู้ท่านผู้ชม ที่ยังไม่เคยมาหรือมานานแล้วจำไม่ได้ว่าปากช่อง เปลี่ยนแปลงไปยังไงนะครับจบคลิปนี้กันครับ